เดี๋ยวฉันเดินเอง สตรอเบอรี่อชีส
สวัสดีเช้าวันใหม่ วันที่สองของการเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับ ก็ เราเจอกับฟูจิแบบเต็มตาแล้วเห็นไหม แดดสว่างฟ้าแจ่มใสวันนี้เรามาดูฟูจิกันดูเลยจ้ะ บรรยากาศหน้าห้องของผม อย่างสวย แน่นอนจริงทุกคน โอ้โหใครได้บ้านมุมนี้แม่งสวยมาก เดี๋ยวน้ำยังไม่อาบ ขอไปอาบน้ำก่อนทุกคน เดี๋ยวมาไปเที่ยวรอบๆคาวาฟูจิโกะกันนะครับ สภาพลูกๆทั้งสองคนวันแรกครับ แต่ไทยยังไม่ตื่น ละไมเมื่อกี้ตื่นขึ้นมาแล้วทีหนึ่ง แล้วก็หลับต่อ นี่ฟูจิ ละไม ฟูจิ ละไม และ เฮียไทย
One hour later.
และนี่คือโรงแรมของเรานะครับ ชื่อว่า The Garden Fuji The Garden Fuji สุดยอด หันหน้ามามาหน่อย กัดกัน รักกัน รักกันกัดกัน
ยักษ์
กัดกันรักกัน กัดกันรักกัน อันนี้เราก็ เดินอยู่ที่หมู่บ้านน้ำใสกันนะฮะ อันนี้เป็นรถ excavator ครับ บ้านเราเรียกแมคโครแมคโครแมคโคร เราจะพลาดไม่ได้เลยถ้าเราเจอรถแทรกเตอร์เราก็ต้องมาถ่ายนะครับ โอ้โคตรเย็นอะที่นี่ประมาณสักสิบกว่าองศานิดๆแต่บ้านเราตอนนี้สี่สิบบ้านผมอะตอนนี้สี่สิบองศาทุกคนเอ้นี่คือรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับเป็น Grander Sunshine Grander Sunshine จี แอล ยี่สิบเจ็ด ขนาด ยี่สิบเจ็ด แรงม้า จะบอกว่าเก่าญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ อันนี้ทีมงานครับที่มาเที่ยวในวันนี้
อันนี้ไม่ใช่จอห์นเดียนะครับ อันนี้มาคูโบต้านะครับ
นี่นะครับหมู่บ้านน้ำใส ก็ใสหมดเลยน้ำ อันนี้เรามาให้อาหารปลาแซลมอนกันนะครับ ปลาแซลมอนจริงทุกคน นี่ปลาเทราปลาแซลมอนเห็นแล้วป่ะไม่รู้ ตัวเบิ่มเลยนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ โอ้โห
โอ้ยมือ
ไปให้ได้กี่ตัวแล้วไทยให้ได้กี่ตัวแล้วลูก
ให้ทุกตัว
เร็วให้ได้กี่ตัวแล้ว ให้ได้กี่ตัวแล้วเมื่อกี้
ยำยำ ตัว เทหมดเลยเหรอ
จำนวนคนปริมาณมหาศาล
ก็เซ็ตเอาอันนี้ลง
โอ้ยคนอย่างเยอะ ตอนนี้เราตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารที่แรนดอมมานะครับ
อุ้ยก่อนนะ
ไม่รู้ว่าร้านอะไรอร่อยแบบไหน แต่รู้สึกจะเป็นพวกเกี่ยวกับหม้อไฟ แล้วก็เป็นเส้นแบนๆ คล้ายๆกับเส้นอูด้ง
นี่ไงนี่ไง
แต่ร้านนี้ร้านดังนะครับ แล้วก็เป็นการนั่งเสื่อแบบ
ไปสีก่อนนะ
ฮานามิอีกแล้ว
นี่นี่
ใช้เสื่อทาทามินั่งไงนะเนี่ยเรามีเสื่อทาทามินั่ง เดี๋ยวมาดูหน้าตาของอาหารที่นี่กันดีกว่า เป็นแรนดอมแบบที่คนมาเยอะด้วย ไม่ได้วางแผนมาร้านนี้ แต่ว่าเรามากันแบบแรนดอม เซตแรกมาแล้วครับ
ลองดู
อันนี้ให้เดาเนี่ย อันนี้คือเนื้อม้านะฮะ อันนี้เป็น appetizer ของเขา <laughs> เรามาลองกันดีกว่า
ใช่
เนื้อม้าด้วยก่อนมาลองกัน
เอ
โชยุนิดนึง โชยุใส่นิดนึง มันก็ไม่ต่างจากซอยจุนะ ว่าไหม อืม อืม
เก่งมากเอ้าไปขี้
นุ่มๆ ไม่มีรสชาติเลย
นี่ไง
นุ่มอย่างเดียว
แอม นั่งเร็วนั่งลง
นี่เลยทุกคนมาแล้ว มันเป็นเซตนะครับ ก็น่าจะเป็น
ใครเล่นเขา
เซตนาเบะแล้วเส้นแบนนะ เนี่ยเส้นแบนๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมาทำให้
เห็นไหมโคตรเยอะ
นั่งลงก่อนได้ไหมคะ
อย่างเยอะเลยลูกสาว
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวมาทำให้ลูก
ลูกสาวกับคุณแม่เขา
นี่ไง
รู้สึกจะแย่แล้วตอนนี้
ได้ไหม
นี่ทุกคนมันจะเป็นเส้นแบนๆแบบนี้ หนึบๆอยู่ น้ำซุปมันก็ น้ำซุปมันก็แปลกๆดีอะ อืม อืม อารมณ์เหมือนกินอูด้งอะ เส้นหนาๆใหญ่ๆ อากาศตอนนี้เย็นอยู่ครับ เย็นพอสมควร ประมาณ กี่องศาวะ สิบองศาแหละ ได้กินของร้อนๆนี่แม่งก็ดีเว้ย แต่ มันเยอะไปอ่ะ เราแวะมาที่นี่นะครับ กิโปกิโป อ่านถูกก็ไม่รู้ พอดีขึ้นทางด่วนมาแล้วเราเห็นบนทางด่วนก็เลย
อะไรกีโป
มันเป็นสถานที่ เด็กเล่นกันก็เลยลงมาดูหน่อยสิอะไรเงี้ย ก็เลยเนี่ยพาลูกสาวมาด้วย
อะไรกีโป
เดินไหมคะ เขียนอุ้มแล้วเดินได้ไหม นี่เฮียไปนู่นแล้วไปวิ่งตามมามาไปเร็วไป let's go นี่แหละข้อดีคือขับรถเที่ยวเรามาเล่นกันเองไม่ได้มีอะไรเลย แต่คน ไม่มีคนเลย เนี่ยเป็นที่เที่ยวที่บังเอิญเจอก็ ให้ไทยๆได้มาเล่นนะครับตรงนี้รู้สึกไม่เสียค่าเข้านะครับ ก็มีสวนสนุกตรงนี้ให้เล่นกัน เห็นนะ ใหญ่เลยใหญ่บึ้มเลย <coughs> เป็นสวนสาธารณะหรือเปล่าแต่สวยดี เออตรงที่เสียตังก็มีตรงใบมอเตอร์ไบค์ สวยดีเนี่ยทางด่วน เราขับผ่านตรงนี้ แล้วก็เห็นตรงนี้ ก็เลย เลี้ยวลงมาให้ลูกเล่นซะหน่อย ที่นี่จะมีลานกว้างให้ตรงนี้นะครับแล้วก็มี activity ตรงนั้นเป็นจะเป็นอ่า balance bike มีสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็เป็นจักรยานนะฮะตรงนั้นจะมีที่เช่าอยู่ก็มีสนามอยู่ตรงนู้นนะฮะ ถือว่าตรงนี้เป็นแหล่งการเรียนรู้ของเด็กญี่ปุ่นเขานะครับ ที่นี่ทำได้ดีมากทุกคน และเออที่นี่ยังมีน่าจะเป็นอีเวนต์อ่ะ ถ้าแบบว่า มีอีเวนต์ปิ้งย่างอ่ะมีอยู่กี่โต๊ะเนี่ยสองสี่หกแปดสิบทั้งหมดสิบโต๊ะอีเวนต์ปิ้งย่างแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ เออเจ๋งดีว่ะตรงนั้น ให้เด็กๆเล่นนะพ่อแม่ปิ้งย่างกินเบียร์กันตรงนี้ ก็ ว้าน่าเป็นการย้ายสถานที่แล้วเราจะเข้าโตเกียวแล้วนะครับวันนี้ ซูชิซันไม รอมันมานานแล้วซูชิซันไมร้านที่กินประจำกินทุกวันถ้าอยู่อุเอโนะ เมื่อกี้ขับรถมาเรื่อยๆครับ ขับมาเรื่อยๆ เออเจอนี่คือคาเฟ่ฟูจิใช่ไหม ก็มาเจอนี่เลย คิด ยู เอส Land เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไร
A few moments later.
สรุปแล้วไอ้เนี่ยฮะ คิดแลนด์เนี่ยมันก็คล้ายๆกับฮาร์เบอร์แลนด์แถวโลตัสบ้านเรา นั่นแหละไม่ต่างเลยก็เลยไม่เข้าไปดีกว่ามันคล้ายๆกับ เครื่องเล่นสวนสนุกโลตัสแถวบ้านเราแต่ตัวนู้นเนี่ย ฟูจิยามะเบียร์ เสียดายนะขับรถมา ขับรถมาก็เลยกินเบียร์กินเหล้าไม่ได้ทุกคนอ่ะ เดินทางไปที่ต่อไปซึ่งไม่รู้เหมือนกันแวะเจออะไรก็จอด เอ้า เห็นฟูจินะมาม่า
ทางไปที่พักก็ค่อนข้างจะ
เห็นฟูจิแล้วไทย
เล็กและดูลึกลับ
ดีท้ายเห็นยังฟูจิ
อืม พรุ่งนี้เราจะได้เห็นฟูจิไหม ก็คือมาลงผิดที่ผิดทาง แต่บ้านน่ารักนะแถวเนี้ย
นี่บ้านจามดีวะ ไหนทางลง
นี่ไง The Garden ถึงแล้ว ลงไปเลยที่จอดรถข้างล่างจ้า อ้าว ฉันเก็บ footage อะไรเนี่ย
โอ้ยเก็บอะไรนะ S หรือ B วะ
ไม่รู้
หาเขา เอวิช
นี่พรุ่งนี้เราจะเห็นไหม เราจะเห็นมุมนี้ไหม
ว้า ว
แสดงว่าบุ๊กยังมาไม่ถึง
ยังไม่เห็นมา